สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับมาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะขณะนี้ทั่วโลกก็สนใจโฟกัสตรงไปที่จุดนี้นะครับโดยเฉพาะนะ ข่าวนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงว่าผู้สูญเสียชีวิตเนี่ยที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ ข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับสงครามอิสราเอล-ฮามาส UN นะครับสูญเสียเจ้าหน้าที่ แปดสิบแปด คนในการโจมตีกาซาของอิสราเอล สิ่งนี้ต้องยุติเดี๋ยวนี้นะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกอย่างนี้นะครับ บรรดาผู้แทนของสหประชาชาติได้ร่วมมือกันนะครับขอร้องสำหรับการหยุดยิงกาซา พอคือพอสิ่งนี้ต้องยุติเดี๋ยวนี้กล่าวโดยบรรดาตัวแทนนะครับของ ยู เอ็น บรรดาผู้แทนต่างๆประณามนะครับการทิ้งระเบิดอย่างไม่หยุดยั้งของอิสราเอลต่อกาซา บรรดาเจ้าหน้าที่สตาฟนะครับแปดสิบแปดคนของสหประชาชาติเนี่ยได้ถูกสังหารในกาซา ความเสียหายนะครับการเสียชีวิตที่สูงสุดในสงครามเดียว บรรดาผู้นำต่างๆนะครับของผู้แทนสหประชาชาติเนี่ยได้เรียกร้องนะสำหรับการหยุดยิงในสงครามอิสราเอล-ฮามาสที่กำลังดำเนินไป บรรดาหัวหน้านะครับของผู้แทน สิบแปด แห่งของสหประชาชาตินะครับได้แสดงความน่าตกใจและความน่าสะพรึงกลัว ที่การปฏิบัติการนะกาซาที่กำลังดำเนินไปของอิสราเอล บรรดาหัวหน้านะครับของผู้แทนสหประชาชาติเนี่ยยังได้อธิบายถึง การเสียชีวิตนะครับของบรรดาพลเรือนว่าเป็นความน่าสยดสยอง สหประชาชาตินะครับตำหนิการกระทำต่างๆของอิสราเอลในกาซา พวกเราขอร้องการหยุดยิงทางมนุษยธรรมติดต่อกัน มันเป็นเวลา สามสิบ วัน พอคือพอ สิ่งสำคัญที่ต้องยุติเดี๋ยวนี้ สิ่งนี้นะครับรวมถึงบรรดาผู้นำของยูนิเซฟนะ ยู เอ็น เพื่อสตรี โปรแกรมอาหารโลก แล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับหรือองค์การอนามัยโลก บรรดาผู้นำนั้นนะครับได้เน้นย้ำความจำเป็นที่จะส่งความช่วยเหลืออาหาร น้ำดื่มและยารักษาโรคนะครับเพิ่มต่อกาซา ในขณะที่นะครับบรรดาเจ้าหน้าที่สตาฟของสหประชาชาติเนี่ยได้ถูกสังหารในกาซานะครับนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม โดยบรรดาคนงานเหล่านั้นนะครับได้ถูกรายงานว่านะเป็นของผู้แทนนะผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์นะครับ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ สิ่งนี้นะครับเป็นการสูญเสียที่สูงที่สุดนะที่เคยเป็นมานะสำหรับ ความตายนะครับของสหประชาชาติในความขัดแย้งเพียงครั้งเดียว สหประชาชาตินะครับประณามการกระทำต่างๆของอิสราเอลในกาซา เป็นเวลาเกือบเดือนนะครับ โลกได้กำลังเฝ้ามองดูสถานการณ์ที่เผยออกมาในอิสราเอลและอาณาเขตปาเลสไตน์นะครับที่ถูกยึดครองในความตกใจและสยดสยองที่บรรดาตัวเลขนะครับที่หมุนวนหนักขึ้นทุกทีของการสูญเสียชีวิตและนะที่ถูกฉีกขาดออกจากกัน ประชากรทั้งหมดนะครับถูกปิดล้อมและอยู่ภายใต้การโจมตี ถูกปฏิเสธการเข้าถึงบรรดาสิ่งจำเป็นสำหรับความอยู่รอด ถูกทิ้งระเบิดในบ้าน ในที่หลบภัย ในโรงพยาบาล และสถานที่ต่างๆนะของการบูชาสักการะ บรรดาผู้นำสหประชาชาตินะครับได้เร่งเร้าทุกกลุ่มทั้งหมดนะครับนะที่จะส่งเสริมนะบรรดาคำมั่นสัญญาของพวกเขานะครับภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขานะครับได้ประณามการทิ้งระเบิดนะอย่างไม่หยุดยั้งของอิสราเอลต่อบรรดาที่หลบภัยโรงพยาบาลและที่ตั้งทางศาสนาต่างๆในกาซา สิ่งนี้นะครับมาในขณะที่การปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลในกาซาเนี่ยยังคงต่อเนื่องต่อไปนะครับที่จะสร้างความหายนะ การสังหารประชาชนมากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย คน การปฏิบัติการทางภาคพื้นดินของอิสราเอลนะครับมาในการโต้ตอบนะต่อการโจมตีที่น่าประหลาดใจในวันที่ เจ็ด ตุลาคมของฮามาสต่ออิสราเอล การโจมตีนะครับได้สังหารประชาชนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนรวมถึงผู้หญิงเด็กและก็พลเรือนต่างชาตินะครับ มันข่าวแปลชิ้นนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่ามีผู้บริสุทธิ์อ่ะก็คือเจ้าหน้าที่นะของสหประชาชาติเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะในการถูกสังหาร แปดสิบแปด คน ซึ่งทางสหประชาชาติบอกว่าสูงที่สุดอ่ะนะเป็นประวัติศาสตร์อ่ะของสหประชาชาติที่เคยก่อตั้งมาในในสงครามครั้งเดียวอ่ะนะเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่จะสะท้อนออกมาให้รับทราบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ